ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ป้อได้โฟมล้างหน้ามาใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ YUUAKI Veggie bright นะคะ ตัวนี้นะคะสรรพคุณเขาคือ หลังล้างคือรู้สึกกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ให้เรียบเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะ และดีท็อกผิวนะคะ ที่เจอมลภาวะอย่างเช่นฝุ่นหรือว่าควันนะคะที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ มีส่วนผสมของชาเขียวนะคะที่ช่วยป้องกันแบคทีเรียบนใบหน้าเป็นสาเหตุของการเกิดสิว ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เขาช่วยในเรื่องรอยแดง รอยดำ แล้วก็จุดด่างดำ เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาล้างหน้าด้วย YUUAKI Veggie bright นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
หลังจากเมื่อกี้นะคะที่ป้อได้ใช้โฟมล้างหน้าของ YUUAKI Veggie bright นะคะ เราจะมาต่อกันด้วยเจลน้ำตบนะคะของ YUUAKI Hydrolumi นะ เดี๋ยวป้อจะให้ดูเนื้อครีมนะคะว่าเป็นยังไง นี่ มันจะมีน้ำละอองเล็กๆนะคะ ทางแบรนด์เขาเคลมว่าตัวนี้นะคะเป็นสเต็มเซลล์จากดอกกุหลาบนะคะทำให้ผิวเราเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเห็นผลนะคะภายใน1อาทิตย์นะคะ จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้น แล้วก็จุดด่างดำรอยแดงรอยดำหรือว่าสิวฝ้ากระนะคะ ก็จะทำให้จางลง เติมน้ำในผิวนะคะ ให้ผิวเราดูอิ่มฟูขึ้น ดูมีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ เดี๋ยวป้อจะมาลองใช้นะคะ ว่าจะดีอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า หลังจากที่ได้ลองใช้นะคะ รู้สึกว่าหน้าเราเรียบเนียนขึ้นนะคะ ดูแบบว่า หอมด้วยอ่ะ แล้วคือแบบมีน้ำออกมาใสๆอ่ะ เหมือนช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ เซรั่มน้ำตบกุหลาบนี้นะคะ เดี๋ยวป้อจะทิ้งเพจและรายละเอียดไว้ให้นะคะ